ฆ่าความโลภเจ้าของนั่นแหละ ฆ่าความคิดเจ้าของนั่นแหละ ฆ่าตัวนี้ตายแล้วบ่ได้กลับมาตายมาเกิดมาอีกเด้อล่ะเนาะ เห็นบ่ซั่น และฆ่าเจ้าของนั่นน่ะ จักว่าล่ะ ฆ่าคน คนไปบ่บุญบ่ไหว คนก็มาจากความคิด ความคิดก็มาจากคน อันนี้เฮาเว้าเน้นย้ำว่าคนซื่อๆ เด้ ที่จริงคือสัตว์ แม่นบ่ล่ะ สัตว์ทั้งเบิดเลย ถ้าบ่เว้นไว้เฉพาะพระอรหันต์ จั่งบ่แม่นสัตว์ ความเป็นสัตว์ของพระโสดาบันเป็นจั่งใด 75 เปอร์เซ็นต์ นั่น มีความเป็นสัตว์ ผู้ยังมีอารมณ์ที่ยังข้องอยู่ในรูป ในรส ในกลิ่น ในเสียง นี่ข้องอยู่ เห็นบ่นี่ ความเป็นสัตว์ของพระสกิทาคามี 50 เปอร์เซ็นต์ ก็มีอารมณ์ข้องอยู่ในรูป รส กลิ่น เสียงคือเก่านั่นแหละ ความเป็นสัตว์ของอนาคามี 25 เปอร์เซ็นต์ พระอรหันต์เบิดความเป็นสัตว์ บ่เป็นหยังใดๆ ทั้งสิ้น เห็นไหม แต่ฮู้อยู่